สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้น้ำเงี้ยวจ้า โอ้ย จะบอกว่า Tanny เป็นคนชอบกินน้ำเงี้ยวมากนะคะ แต่ว่าซื้อเธอฉันบ่ได้เฮ็ดเอง ถ้าฉันทำเอง ถ้าฉันทำเองนะ เครื่องจะแน่นแบบหมูทรงหมูสับจังซี่แหม แต่อันเนี้ยซื้อมามันมีเลือด มีเลือด มีแบบเนื้อติดกระดูกจังซี่แหม ไม่มีหมูสับเลย ยังว่าเลยเนาะ มันต้องไปกินแบบว่า ถึงที่ไง อยู่นี่มันก็ไม่ original หรอก อ่ะ ใส่ลงไป พอหายอยากค่ะ พอหายอยากนี่ มาจ้ะ บีบบักนาวลงไป อยู่สุรินทร์ไม่รู้ว่าจะไปซื้อเครื่องทำได้ที่ไหนนะคะ ไม่รู้อ่ะ ผักก็แบบว่าไม่ครบ ได้ผักดองมาอยู่ แล้วก็ได้เป็นแบบ อย่างเนี้ย บักฮุงไหม โอ้ มันบ่ใช่ อ่ะ กินเลยนะคะ แสงไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่ามันอากาศมืดๆ มืดๆ แล้วก็แดดออกสินะ ไก่ย่างครับเนี่ย ไก่ย่าง น้ำเงี้ยวต้องไปกินอยู่แถวภาคเหนือเนาะ แคบหมู ไก่ย่างเสียงดัง ดาไปรับไพมาแล้ว ไปรับเด็กๆ ถ้าเป็นน้ำเงี้ยวนึกถึงพี่มี่ นึกถึงพี่มี่กับพี่หนิงนะคะ น้ำเงี้ยวทำอร่อย เพราะพี่หนิงเคยไปอยู่เหนือ แล้วก็พี่มี่เป็นคนเหนือ สมัยทำงาน เกือบ 10 ปีแล้วตั้งแต่ทำงานสปา แสงบ่ดีแล้ว แสงก็จะขาวๆมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนแบบว่าแดดๆมืดๆนะ เหมือนมืดฝนเลย อยากทำกินเองนะ แต่ว่าสุรินทร์มันหาเครื่องทำน้ำเงี้ยวไม่ได้อะ วิญญาณหมู จริงๆร้านนี้ตอนนี้สั่งกินประจำนะคะ แต่วันนี้เขาไม่ใส่หมูสับอะ ปกติแกจะมีหมูสับแบบเข้มข้นอะมีเลือดด้วย ได้อยู่เลือดขาดหมูสับ วันนี้มีแต่กระดูกหมู กระดูกจริงๆด้วยนะ ไม่มีเนื้อเลย